ขยันโขกขยันสับก็ทำไปครับ ใส่พริกแดงจินดาลงไปครับ แจ็คใช้ 120 กรัม แต่ถ้าหากใครสนใจเครื่องปั่นก็กดสั่งซื้อได้เลยนะ ทีนี้ใส่กระเทียมจีนลงไป 100 กรัมครับ ปอกเปลือกให้เรียบร้อย แล้วก็ใส่รากผักชีลงไปอีก 10 รากครับ วนมาที่เครื่องปั่นครับ ถ้าใครสนใจเนี่ยราคาแค่ 209 บาทเองนะ ส่งฟรี ปั่นไม่นานครับ แป๊บเดียวละเอียดหมดแล้ว ของถูกคุณภาพดีก็มีนะครับ 209 บาทส่งฟรี ใครสนใจก็กดสั่งซื้อกันได้เลยนะครับ ทีนี้เตรียมอ่างผสมมาครับ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไป ตัวน้ำตาลปี๊บแจ็คใช้ 150 กรัม ตามด้วยน้ำตาลทรายอีก 150 กรัม ที่แจ็คใช้น้ำตาล 2 อย่างเพราะว่าเขาให้ความหวานไม่เหมือนกัน น้ำตาลปี๊บออกจะหวานละมุนนะครับ ส่วนน้ำตาลทรายจะหวานแหลมครับ ทีนี้ใส่น้ำกระเทียมดองลงไป 250 มิลลิลิตร ก็คือ 1 ถ้วยตวง แล้วก็คนให้น้ำตาลละลาย ขั้นตอนนี้ใครจะตั้งไฟก็ได้นะครับ แต่แนะนำให้ตั้งไฟก่อนใส่น้ำกระเทียมดองลงไป ถ้าเราไม่อยากคนก็นำไปตั้งไฟให้น้ำตาลละลาย เพราะน้ำตาลเย็นตัวนำมาผสมกับน้ำกระเทียมดอง แบบนั้นก็ใช้ได้เหมือนกันครับ แต่ก็คนไม่นานนะครับ คนไม่นานน้ำตาลละลายหมดแล้วเนี่ยครับ แบบนี้ใช้ได้แล้ว ทีนี้ใส่พริกที่เราปั่นไว้ลงไปได้เลย ใส่ลงไปทั้งหมดเลยนะสำหรับใครที่จะทำเยอะๆทำขายเนี่ยก็เพิ่มปริมาณเอานะครับ ใช้การคูณเอา แต่แนะนำให้ทำน้อยๆแบบนี้ก่อนนะครับ ลองชิมก่อน พอลองทำแล้วอาจปรับรสชาติอีกตามชอบก็ได้นะครับ การทำอาหารรสชาติชอบไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นทำออกมาเสร็จแล้วชิมแล้วปรับตามชอบได้เลย ทีนี้ก็ใส่ซอสพริกลงไป 300 กรัม อย่างที่บอกนะครับ สูตรนี้นำไปทำยำได้สารพัดยำ ไม่ว่าจะเป็นยำตีนไก่ ยำหมูยอ ยำลูกชิ้น หรือยำมาม่า ถ้าใครอยากเพิ่มความเผ็ดสามารถโขลกพริกใส่เพิ่มตอนคลุกเคล้าได้ และอันนี้แจ็คจะใส่ผงชูรสลงไป 20 กรัม ถ้าใครไม่ชอบไม่ต้องใส่นะครับ แล้วก็ใส่น้ำมะนาวลงไป 400 มิลลิลิตร สำหรับมะนาวใครจะใช้เป็นมะนาวคั้นสด หรือมะนาวผงตาขนอก็ได้นะครับ แล้วใส่น้ำปลาลงไป 350 มิลลิลิตร ในคลิปนี้แจ็คใช้ของทิพรสนะครับ ส่วนผสมทุกอย่างมีแค่นี้แหละครับ ใส่ลงไปแล้วคนให้ละลายเข้ากัน อย่างที่แจ็คบอกแล้วครับนำไปทำยำต่างๆ ได้ ตักราดคลุกเคล้ากลายเป็นยำทันที นี่แหละครับ เสร็จเรียบร้อย หน้าตาน่าทานกลิ่นหอมนะครับสำหรับยำวันนี้จะใช้เป็นลูกชิ้นหมู ใครจะต้มหรือนึ่งก็ได้ ในส่วนของผักก็เลือกเอาตามชอบได้เลยนะครับแจ็คจะใช้เป็นแครอทขูดเส้น 1กำมือ ใส่ไม่ต้องเยอะหรอกครับ เพิ่มสีสัน ทีนี้ใส่มะเขือเทศหั่นชิ้นลงไป 1 ลูก แล้วก็ใส่หอมหัวใหญ่ซอยลงไปเล็กน้อย ในส่วนของผักใครจะใส่กระหล่ำซอยก็ได้นะ แล้วเราก็ตักน้ำยำราดลงไปเลยครับปริมาณแค่นี้แจ็คจะใส่ 2 ทัพพีนะสำหรับน้ำยำ อย่างที่บอกถ้าใครชอบเผ็ดๆเนี่ยสามารถโขลกพริกใส่เพิ่มลงไปได้ พริกให้เราโขลกแยกไว้นะครับ และถ้าใครชอบเปรี้ยวสามารถเพิ่มมะนาวได้นะครับ ทีนี้ก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน พอเข้ากันดีแล้วเนี่ยแจ็คจะใส่ขึ้นช่ายหั่นท่อนลงไปเล็กน้อยนะครับ ใส่ขั้นตอนสุดท้ายแล้วก็คลุกเคล้าเบาๆแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับนี่แหละครับยำลูกชิ้นง่ายๆ จัดเสิร์ฟลงจานได้เลย เป็นสูตรที่ทำง่ายนะครับทำกินทำขายได้ ส่วนตัวแจ็คคิดว่ารสชาติพอดีไม่ต้องปรุงเพิ่ม สีสันหน้าตาน่าทานถ้าลวกเส้นมาม่าใส่เนี่ยอร่อยแน่นอน ปริมาณสูตรที่ทำในวันนี้ก็พอดีนะครับ ใครจะจัดเลี้ยงปาร์ตี้อะไรเนี่ยพอดีมากๆ จะลวกหมูลวกไก่ใส่ปลากลายเป็นยำได้หมดเลย ถ้าใครไม่คิดจะขายยำลองเอาไปทำในปาร์ตี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์